สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย เป็นจังไดม่วนบ่เนาะ ผู้ฟังหมอร้องหมอลำผู้นั้นผู้นี้ มื้อนี้ผู้ข้าหมอลำสังเวียนน้อยระฆังทอง ได้มาพบมาพ้อพี่น้อง สมความตั้งใจพี่น้องเพิ่นอยากฟัง มีของมาต้อนมาฝากก็คือกลอนร้องกลอนลำเนาะ ดีบ่ดีแน่บ่ดีแน่ก็ซ่างหัวมันเถาะ คันบ่ดีก็ตบมือหักโลด <laughs> เรื่องประวัติแขบักเฮาที่พี่น้องเคยติดตามอยู่หลายๆ ช่องหลายๆ ทาง มื้อนี้สิฟังเต็มอิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข้ามีประวัติแขบักเฮามาให้พี่น้องฟัง หมอแคน บัดนี้เป่าให้ข่อยเด้อ เป่าม่วนๆ เป่าบ่ม่วนข่อยบ่ลำใส่นะ โอ้ย โอ้ย ละน้อง แล้วสายลมหวนหวนถึงกำ หวนความจำนางบอกเล่า ในนิทานเรื่องเก่า ประวัติแขคันบักเฮา เอามาเว้า ให้ท่านฟัง เอามาเว้า ให้ท่านฟัง ดังแฮง โอ้ยหนอ โอ้ยนา นา เอ้ยนา เปิดตำนานประวัติเขามาบอกเล่าพ่อเบาจิต หนุ่มวีรชนเป็นคนคิดรวบรวมดอกมาไว้ นำประวัติมาให้สังเวียนนาง เป็นคนแต่งพอได้ชัดเจนแถลงเรื่องให้ท่านฟัง ผู้บางคนก็ฟังคิดต่อตั้งอยากฟังบ่อนบ่ทันเห็น เรื่องเป็นมาแต่นานดุนหลายสัวคนมาแล้ว เว้าตามแนวประวัติมาไกลเสียดอกเสียแกง หลอกผู้บางคนกับพันว่า นิทานแขบักเฮาต่อมาจากเมืองผาแดง เมืองหนองหานคันยานนา อยู่ทางกำฝ่ายอุดร เมืองที่ตาเดือดร้อน นครลุ่มลงดิน เป็นวารินนาลาง ไอ้ประชาก็ตายมวย ลูกสาวสวยบิดาพร้อม จอมพระนางเอ้ย แก้วไอ แล้วท้าวผาแดงกะบ่ได้ท้าวพังคีกะบ่ได้เป็นผัวน้องแม่อนงฟังเสียงหินแตกคงทางเมืองลันทลายหักสอนลักปากในสวงบ่ห่วงหยังดอกพ่อหน่อยท้าวผาแดงเลยตายมอยดอมพนางเอ้ยแก้วไอ ประชาชนพวกไทยบ่มีไผหลอดคนเหลือไว้ตั้งแต่ร้อนบัดนี้ขอกล่าวย้อนตอนชาติใหม่ของผาแดงพร้อมพญาพังคี นาคผู้เนาอยู่ในน้ำพร้อมทั้งโฉมงามหลานางพญาแก้วไอตายมาเกิดชาติใหม่ก็ยังได้พบโพคำโจจองบ่เศร้า ผู้บางคนกับคำเบ้าว่านางในใจนครตายย้อนผัวพังกินขาดลุ่นนอบุญคำแสงเว้นกำเอาไว้ ริมนาที เอ้ยเขียดบักไง กำดินทรายขั้นแสงไว้ให้เว้นเกี่ยวจองนำผัวนี้เมื่ออยู่กำเมืองนาคในบาดาลปล่อยให้หนูน้องข้านข่าวตายอยู่ริมน้ำนำผัวไปบ่มีใด ก็เลยตาย อยู่ริมทาง แล้วคุณแม่เอ๋ยซื้อว่านางอำคาตุ๊กตาเท่าใบบ่ไทยเบาว่าต่อเมียงน้อยนักเมื่อเลยมาเกิดเมืองที่ตาลูกพญาเมืองของเตื่อยต้องงามย่อยส่วนว่าผัวของน้องตุ๊กตาคนเก่าคือพังขี้สันดอกเจ้า ที่ฉันเว้าหากแม่นจริง เว้นหักจองทิ้งนิ่งตั้งสองชาติสองภพแต่ก็ยังบ่ทันจบตามแต่กันเล่นหัวประวัติบังสำหมอ ก็ยังนอเป็นสู่ขอกันนางแต่ชาติก่อน ละคอยฟังต่อกันหมดก่อน ประวัติแก่ขันบักเขา สังเวียนน้อย ได้ไว้เสียงสังเวียนน้อย ได้ไว้เสียงเสียงเนียงเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนา นา ลันนา ม่วนบ่พี่น้อง <laughs> ข่อยว่ามันผู้ล่ำกับพ่อน้ำตาแตกอยู่เด้ แต่ว่าไทแขกจักสิว่าจังได้ <laughs> อากาสร้างหัวมันเนาะพี่น้องเนาะมองใดดีก็ว่าดีมองใดบ่ดีก็ตีให้แน่เด้อ ซ้ำนี่ล่ะผู้เฒ่า ซอยดันซอยเคี้ยนั่นเนาะดันเจ้าของบ่ไหวต้องให้พี่น้องทางบ้านเพิ่นดันให้เนาะ เอามือนี่ก็ได้ละก่อนหนึ่งตัว ยังก่อนที่สอง ให้พี่น้องฟังม้วนๆเอาต่อก่อนที่สองกันแล้วกันหมอแคน บัดนี้ก้าววางเรื่องเมืองใหญ่ซื้อบางยางมีพญาสุทัศน์นางห้องกันเป็นเจ้ามีมเหสีเหงาจันทา เทียนบางลูกสาวซื้อคำบางอายุนางยังอ่อนน้อยประมาณได้ดอก4 ปีตกมาในระหว่างนี้ลูกเจ็บป่วยทั้งอ่อแงงแม่จนหมดหนทางซอยหยังบ่มีใด หายาใด รักษาเจ้า บ่มีเจ้าเรื่องเจ็บป่วย ละแนวว่าลูกคนรวยเป็นพญาอีกซ้ำห้ำให้ยุ่งราษฎรพวกเจ้าเมืองเดือดร้อนหากะแลนหายาลูกพญาคนเดียววิ่งเมืองขวัญบ้านซุ่มทหารกระเทิงเป้านางในเอ้ยบ่ได้ นั่ง แล้วคุณแม่เอ๋ยพญาสั่งแล้วต้องได้หาให้ดอกพอกิน หยังก็เป็นปิ่นปีนหายาใส่นางคำบางหมดหนทางจนเหตุที่บ่เห็นทางแก่ต่อจากหันกะจังแวงเราไปเบา หาหมอเหยาดอกหน้าซองขึ้นมานั่งคำนาดน้องต้องไปเร่งอีหลี เส้นข้าตาเบิ่งสิมีทางหนึ่งสิพ่อเวทพบลิขิตแปลงมาจองจำนำสู่คำให้น้ำเอาสัตว์เลี้ยงกลุ่มพี่เอ้ยมังเป็นม่วง แล้วเป็นคู่บุญของอีน้องเอามาเลี้ยงยาสนานต่อจากนั้นพระจันตานตัดสั่งเสนาให้ไปหาเอาแขตัวมันที่ยังอ่อนหาอาหารเนี่ยของไว้ในน้ำนาจวนทุกสิ่งล้วนก็คือดังหุ่นไทยน้ำคำบางก็เลยให้โลกาอยู่เย็นสบายเนื้อจังว่าเหนือหรือใต้ ให้มัน เอ้ยก็ได้ สร้าง ละว่าพญาเลี้ยงแค่ดีแท้ของตอนอันว่าความเดือดร้อนลูกเก็บป่วยกะเศร้าดีอยู่ลำซีริมจวนมวนกะเจสาวน้อยทุกคนคอยนอหาปิงเอาปูปามไปทำสุง บัดน้ำลงอาบน้ำคำบางน้องเป็นทีหลัง เสือของมันเมื่อในตั้งเอินให้มวนมาได้ขันแค่บักขันเมืองบางยางพอพญาเอามาเลี้ยงเมืองบางยางเลยให้เสาลูกสาวสวยของหักใหญ่ ความสัมพันธ์หักไข่พ่อปานได้หักน้องสาว พวกเจ้าเมืองเอิ้นว่าแค่บักเฮาเบาง่ายๆให้จดจำแล้วพวกเจ้าเมืองเอิ้นว่าแค่บักเฮาเบาง่ายๆสบายหูหูภาษาของคนบ่สุขสนบ่ดูลาย โอ้มือนี่แค่ตัวใหญ่ๆหมอแค้น เป็นแค่ให้คอยแน่เจ้า <laughs> ไอ้สนุกขี้หลังแค่เนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นแค่เนี่ยเอาที่ก้มๆลงนี่แม่น่ะ เอาก้มลงมาทางนี้ สมมติเป็นแค่เด้อ ลองหูภาษาของคนบ่สุขสนบ่ดูลายบายนำหัว สมเป็นแค่ของเขาพี่น้องเอ้ย หัว นำทาง มันเป็นอย่างก็เป็นจังสันเลย บ่แม่น แค่กันนักขี้กระเดืองทีเดียวนี่ว้ายหัว นำทาง จับนำหาง โอ้ย หางจะไหนมาแล้ว อ๋อ อ๋อ บ่แม่นหางพนันละว่า โอ้ยจะเสียละพี่น้องพวกเจ้าอย่าไปขึ้นเลิกแล้วหางแข่มันบ่แหลวดิ หางแข่น่ะมันแกนแกนแข็งแข็งอันนี้มันแหลวก็สร้างหัวมัน หลักจากน้ำหัว หัว น้ำทาง บ่ายน้ำห่างเอ้ยฮอดตัง แอน แขนน้ำขากะพองนั้นคำบางน้องเป็นทีหลัง บักเข้ามันอยู่ยังอยู่ในฝั่งลำเสียงละบ่เคยหนีไปใส่ได้อยู่วังเวินนี่อาหารดีมีคนป้อนจิตอาวรณ์ถึงชาติเก่า ลาวิญญาณเอาหังเคียนเนียมาเป็นแค่บักเฮา สังเวียน เรา แม่ละสู่ฟังสาวยันเรา แม่ละสู่ฟังโอ้ยเด้อ น้องเอ้ย โอ้ยนาโอ้ยน้องเอ้ย ละนา ที่ ไปอยากปีดอยากโง่เนาะ ดีครับคือได้เหล่าหลานยืนอยู่ซื่อๆให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอยู่ทางบ้านอย่าลืมเด้อ กันเห็นผู้ขาหมอลำสังเวียนลำอยู่ไสกับให้กำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้ออย่าสา เปิดเห็นอยู่ช่องไหนก็เปิดนี้ปั๊บเปิดนี้ปั๊บมันบ่แม่นแนวเนี่ยพูดเห่าใจหน่อยอยู่เด้อเนาะ นะ มื้อนี้ก็ได้สองก่อนแล้วประวัติแก่บักเฮา มาแค่ บัดนี้วันที่3เด้อ ให้พี่น้องทั้งบ้านเฮาได้เบิ่งม่วนๆอิ่มๆเต็มๆ เอาได้สอง บัดนี้สามที่สามแล้วเนาะ แล้วคุณแม่เอ๋ยตอนนี้แกว่าเข้าได้เป่าทาเมืองบางยาง นางคำบางเป็นสาวใหญ่มาเพียงดำละจังมางามสีหน้าวาจาเอ้ยก็ มวนมวนพระเจ้าไฟฟ้า มาน้องดอกด้วยศิลละจังว่าทุกสิ่งสิ้นได้ตกแต่งแปลงจัดปฏิบัติตามของเหตุประเพณีบ้าน ฤดูกาลคุณป่าเนืองนองจะฟ้อง ทาง โอ้ยน้ำมันไหลหลังเขาเต็มเต่าแม่นาทีจังว่าเศร้าเมื่อนี้พ่อขุนจางจางหายสัตว์ทั้งหลายอยู่ในรังกำลังมาตามน้ำมาตามน้ำกันตามห้วยไหลลงวังได้ตั้งตอง แค่บักล้นนอพอเห็นน้ำมามากล้น บักล้นเป่าขึ้นพยองอะแค่บักล้นเด้อพี่น้องอีกคือหนึ่งว่าท้องเด่นมันแข็งแรงทั้งเงาใหญ่ตัวดอกก็ได้ตาวันเสแสงจ้าน้ำคำบางอยากลงทาง คุยได้น้องเห็นน้ำมามากล้นอยากลงเล่นให้สว่างใจ บักเฮาคอยลักไล่ให้น้องขี่อยู่ทางหลังคอยระวังอันตรายบ่ให้มีแนวไกล น้ำไหลนองฟองเป็นเลือคืนเสนาเอินอยู่ริม ฝั่ง โอ้ยรังตะนมน้อยคอยเฝ้าวัดรักษา บักเฮาเขตขั้นแมนตัวผู้ขาเป็นมนุษย์คือเขา ที่เอานางคำบังเป็นมิงเมียน้องสอนอ่อนซ้อนหลายตั้งแต่มันขั้นเป็นแขง ห่างยาวยาว บ่ได้ นาง โอ้ยได้หนอน้ำตาขังคันดักแก้มแนมน้องจังแม่นงาม ลาบ่นอนโดนได้ยินเสียงตามตามเห็นน้ำแตกเป็นฟองบักนนมองเห็นคนกันอยู่ในนอกกลางน้ำมันต้องเอามาหม่ำกินตาคือสีอิ่มยิ้มในใจงามงามฟังเสียงตามเพิ่นปากหางบักเฮาโตขมาข้างจักสิเหตุแนวใดเต่าคำบังคำไว้ผันอยู่ทั้งนอหลังได้จังว่านั่งคันไทย กะตกใจจนสะเมน เห็นว่าบักนุ่งขันหลวงเขาที่กินเจ้าละแน่นอน เหล่าคุณแม่เอ๋ยบักเฮาอาปากตอนหังเหลียวเบิ่งคำบางละอีนางมองดูตาว่าเข้ามาในพี่ให้คำบางนางมาลีลบไข่อยู่ในปากตาเดือหากอยู่หลังกันที่เฮาเขากินเจ้าละอีหลี ละขอคำบางเขาลีอยู่ในปากของผงหินบักนนมีโมโหเห็นพยานมาไกลว่าบักเฮาเอ้ยคันมึงดีมึงคงใดคันกูดีกูต้องอยู่ โอ้ยผู้ยืนดูคันอยู่น้ำผู้ยืนดูอยู่ฝั่งน้ำฟังเสียงห้องสัวแซวละว่าคำบางเอ้ยพี่ยังบอกเจ้าแล้วอย่าไปเสือหัวมันนั่นเด้ล่ะ ถ้าละวันมันคบข้าวกันทันเกี่ยวอีกเดียวเดียวก็คงหูว่าโตใดมันสิเก่ง เก่งหลายเด่นเก่งแต่ทางขั้นบักเฮา สิเสียงสู่ เมียลาบ่ไหว สิเสียงสู่เมียลาบ่ไหว เด้อคุณยาย โอ้ยนาโอ้ยนอน้อง เอ้ยละนา เฮ้ยหมู่เจ้าลองท่ายเบิ่งแล้ว ท่ายเบิ่งว่าแขบักเฮากับแขบักทองแดงผู้ใดสิสู้กันได้ บ้า ผู้เด็กยืนอยู่ฟังหน้าว่า กูบอกแล้ว กูบอกแล้วพะนะว่า กูบอกแล้วว่าอย่าไปเชื่อมัน สัตว์หน้าขนคน คนหน้าบ่มีขน <laughs> ก็ต้องบอกไปแนวอื่นเนาะ เพิ่นว่าสัตว์หน้าขน คนเนี่ยฮู้จักตั้งแต่หน้า บ่ฮู้จักใจ จังได๋จังไปขี่หลังแข้พะนะ ซุ่มยืนอยู่ฝั่งน้ำและซุ่มสนมนางในแหม แม่นน่ะแหล้ว หมู่เจ้าบ่ฮู้จักเนาะ ว่าแต่เขาไปอยู่ในปากก็สิว่าแข้กินโลด ไปพินิจพิจารณาเนี่ย เขาขี่หลังกันคู่มื้อ มันสิเป็นจังได๋บัดนี้ แข้กัดกัน คันแข้กัดกันสองตัวนี่ คันผู้ใดเก่งกับผู้นั้นอยู่เนาะ เอาฟังต่อพี่น้อง ฟังตอนแข้กัดกันมันสิเป็นจังได๋ ไผสิชนะ ไผสิแพ้ สามกลอนนี่ กลอนที่สี่ <laughs> เอ้ย มาข้อซะแล้ว <laughs> เสียแล้วหมอลำใหญ่ มาแค่นี้โอกาสมาข้ออยู่ อ่ะ กลอนที่สี่ให้พี่น้องฟัง แล้วคุณแม่เอ๋ย บัดนี้เนาะ แข้สองตัวก็หากได้คาบปากที่หาง เอาฟันขบคาบกันพันเกี่ยว บักเห่าขันละพยองปีน ที่หางพังคาบแกง เหลียวเบิ่งเด้อ เลือดจนแดงคันนาบน้อย ห้อยแข้วดอกคาบกัน แข้บักนนว่านั้นก็เจ็บปวดแสนสาหัส เลยตวัดตัวหนีคืนอยู่ไปคงตายแท้ บักเห่าแลน้ำก้น แข้บักนนเอ้ย ไปไวไว ก็เลยไขปากไขคำบางน้องผู้อยู่ใน ว่าออกมาสาแก่นไทย แข้ใหญ่มันหลบหนีแล้วเด้ง หอดบ่มีคำบางในต่างตาทวนหู ว่าอุ่นนวง ละว่าอุ่นนวง กูลงเกินลงในท้อง ตอนกัดกันหัวใจสั่น ละบ่เคยคิดบ่เคยฝันละแทบสิเป็นคนบ้า น้ำตาย้อยดอกยาวไหล ต่อจากนี้กูคงอยู่คันบ่ได้ พญาใหญ่เมือง บางยามต้องหาทางคันจัดการตั้งประหารคันผู้แท้ผู้อยู่แลอยู่ริมน้ำเขาพากันเป่าประกาศเขาว่าแค่บักเข้าได้กินเจ้าลูกพยาง ข่าวสุทัศน์แทบที่บ้าได้รับข่าวเขามาทูลสูญในใจพอแห้งได้แต่งคนกันหลายลุ่นให้พากันนำคนเอามันมาอย่าสร้าง อยู่ โอ้ยสุยาลอขันอยู่สาให้นำข้าอย่าจุงมัน บักเฮาเอ้ย หัวใจเกิดสะบันบักเฮาที่จุพอแห้งเขาต้องแทงด้วยคมเหลาได้ยาวยมมานายหน่อย ละว่าคำบางเอ้ย ละอยู่น้ำกันละแต่ยังน้อยได้เพียงเพียงกันแห่งลำน้องคำหัวลูก ทางกายปากบ่ปิ่นละบ่อยากพัดพากเป็นหุ่นนางเมืองบางยามตำต้องขาวิญญาณนางต้องห่างหนียานเขาขาดส่วนพญาเมืองเจ้ามาเหสีใดให้จม แสนละทมคันถูกเศร้าได้เตรียมเต้าแต่งคนยังกะแตกจนคนมาลับอาสาหมอวิชา ฝีมือดีได้ปราบคุมที่ได้ ซุ่มทหารก็หลายลอยคนทหารก็หลายลอย ซุ่มทหารก็หลายลอยซุ่มน้องเขามากัน อ่าน อุ้ยเดน้องพระเท้าสุทัศน์ก็เลยสั่ง ขั้นไปกันเป็นขุนก่อนย่านหัวหน้าดุงบ่ไหว ห่าวสุทัศน์เลยบอกไว้ให้แบ่งออกสองขบวนขุนบวรดูแลฟังขวาเป็นหัวหน้า นำลงมาลำน้ำลำเสียเด้อกว้างใหญ่ แล้วคุณประจวบให้ดูแลนอฟังสายตามสายดอกวางดอนสองขบวนนอละตอนมาหอดบอนสารคามพอมาถึงตีนดอนบอนสารคามพี่บ่เห็นเมฆห้อยแก่สายตาแลงกันเลี้ยวเบิ่ง อยู่อีเกือกันอีเกือกะตึงอื่นดอกใจกัน แล้วอยู่ต่อมาเลยมีคนมาสร้างบ้านอยู่เขตงานตีนดอนคุณบ่บอนได้พาคนซองหาอยู่ริมน้ำจังเอาน้ำมาตั้งฟังความจำบอกนำเบิ่ง ก็เลยเอินข้างบ้านเกิงก็เลยเอินนอบ้านเกิงนำ หาแก่ บ่แน่ใจนำหาแก่ บ่แน่ใจนกยาง โอ้ยนา โอ้ยนา นา เอ้ย ละนา นี่แหละพี่น้อง ประวัติแปลว่าเขาก็สิได้เอิ้นบ้านเกิ่งเนาะ บ้านเกิ่งเมืองสารคามนี่เด้อ อยู่สารคามมาฮอดเพิ่นก็ เอ๊ะ มันคือเป็นที่สงสัยบัดนี้พะนะว่า นางแข้มาฮอด ยืนอีเก๋ออีเกิ่ง โอ้ย จะมันยืนอีเก๋ออีเกิ่งอยู่เนาะ เพิ่นว่าหมู่หนึ่งฮ้องใส่กัน เอ้ย อยู่ต่อมาก็เลยได้ใส่ชื่อว่าบ้านเกิ่ง หรือว่าบ้านกั้งโกด จะเนี่ย <laughs> กั้งโกด ซ่องเบิ่ง มันแม่นฮอยแข้บ่เนาะ คันบ่แม่นฮอยแข้ เป็นสงสัย เป็นสังเก๋อสังเกิ่งอยู่พะนะว่า มิฉะนั้นเพิ่นก็เลยมีประวัติ ใส่ชื่อบ้านเกิ่ง เมืองสารคามเด้อพี่น้องเด้อ เอาฟังไปเรื่อยๆ ว่ามันสิฮอดหม่องใด บัดนี้ผู้ข้าขอพักไปกินน้ำจักบาทก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ อีกจักหน่อยจั่งฟัง ตอนที่ 5 ที่ 6 ที่ 7 ฮอด 10 ก็แห้งไปแล้วลำโดนเนาะ ไปหมอเฮา พักกินน้ำ